สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว ชวนกรีดไพบูลย์กลางสภา ทีมกฎหมายสภาไม่เก่ง แต่อ่านกฎหมายเป็น เสี่ยงผิดกฎหมายจึงไม่บรรจุที่รัฐสภามีการประชุมร่วมกันของรัฐสภา โดยมีนายชวน หลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะประธานรัฐสภา หน้าที่ประธานในการประชุม เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับพุทธศักราชทั้ง หก ร่าง ทั้งนี้ก่อนเข้าสู่วาระการประชุม นายไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ หารือใช้สิทธิเสนอยติด่วนด้วยวาจา ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยการเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โดยชี้ว่า สสสามารถลงนามร่วมเสนอยติได้คราวละหนึ่งฉบับ หรือลงได้ทั้งฉบับ เนื่องจากมีการลงชื่อซ้ำกัน ในยติแก้ไขรัฐธรรมนูญ สี่ ฉบับที่ฝ่ายค้านยื่นเพิ่มเติม ซึ่งเป็นปัญหาตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองห้าหก วงเล็บหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญควรวินิจฉัย จึงเสนอยติด่วนให้รัฐสภาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแต่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไม่บรรจุเป็นยติ เนื่องจากไม่เข้าเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าหก ยืนยันว่าการเสนอยติเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และขอให้รัฐสภามีมติเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งศูนย์ หากจะตีตกก็จะยื่นต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อดำเนินคดี นายชวนชี้แจงว่าเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรพิจารณากรณีนี้เป็นพิเศษมีเรียกประชุมฝ่ายกฎหมายทั้งหมดและมีข้อสรุปว่าลงชื่อในฉบับเดียวกันไม่ได้แต่หากทั้งสี่ฉบับเป็นคนละฉบับและหลักการและเหตุผลต่างกันไม่มีกฎหมายใดห้ามไว้ไม่เคยมีปัญหาในการส่งตีความส่วนกรณีที่นายไพบูลย์ยกมาเป็นคนละเรื่องกันและที่ขอให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเรื่องเดิมเคยตัดสินไว้แล้วไม่จำเป็นต้องส่งซ้ำใหม่และกรณียติคำร้องของนายไพบูลย์ยังขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหก เนื่องจากไม่มีบัญญัติไว้ตามอำนาจหน้าที่จึงไม่รับเป็นยติ แม้ฝ่ายกฎหมายจะไม่เก่งชำนาญหรือเข้าใจลึกซึ้งแต่ก็เชื่อว่าน่าจะอ่านกฎหมายทั่วๆไปได้ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเมื่อไตร่ตรองดูแล้วผมจึงไม่ได้บรรจุวาระ นายชวนกล่าว นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย ย้ำว่าการเสนอญัตติด่วนจะต้องเป็นไปตามข้อบังคับการประชุม ส่วนญัตติพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งสี่ญัตติเพิ่มเติม โดยมีปัญหาหนึ่งญัตติเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้ง เนื่องจากเนื้อหาในร่างเกินกว่าหลักการ แต่ก็จะยื่นเข้ามาอีก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ